ต้นมะขามป้อมต้นใหญ่ๆนี้นะครับเวลาเสียบยอดก็ เสียบข้าวก็ทำแบบนี้นะครับเอามีดบางไปนะ เสร็จแล้วก็ กรีดเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างนี้นะ เสร็จแล้วก็แงะ พอแงะได้แล้ว เราก็ ปาด กิ่งมะขามป้อมยักษ์เลยนะ อย่างนี้นะ เราก็ใส่เข้าไป ใส่สัก สองสามอันก็ได้นะใช้ ทำไปใส่นะครับพัน หรือว่าใครจะใช้ แล็บ ห่อผลไม้ก็ได้นะฮะที่มัน ผืนใหญ่ๆนะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน ผืนมันใหญ่ดีแล้วก็พันต่อ ล่างขึ้นบนนะครับ บนลงล่างนะ อีกรอบนึง แล้วก็เหนียวไว้ มัด แล้วเราก็จะกันเหนียวด้วยการใช้ ยางรถมอเตอร์ไซค์นะฮะ มัดอีกรอบนึง เพื่อให้มันมัดเพื่อให้มันแน่นๆหน่อย เพราะว่าเปลือกมันหนา ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ไว้เนี่ยสักยี่สิบวันหรือสามสิบวันนะครับ